หมอลำส่วยนึงไปฟังเด้อเจ้า กุยทองกุยนุ่ม โกกระจุ่มซบเบียร์กระป๋อง โวจงจงอันตรงจีนังดัว โวการอีจัวดัวจีจูเนาะไป โวไปเพลาะลูกกูนังสลุน
นะเก
โวไปกลุนนุกะเยไปยางเนาะ กุยอานังนุกะเยกุยกะไป กุยกะไกลนุกะเยกุยทลูไป แคนไปอู้มากาดอาหลวง แคนไปควงนุมักตำต้นวัดเนาะ
จะว่า นะเกแม่ สุดยอด สุดยอด เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
กะหลวงนุหมอลำดาบ่
หมอลำเทาะเงียน ลำเจ้าเทาะเงียนเนี่ย
หมอลำเจ้าหนองปลาคูนครับ
โอ้ เทาะจะเงาะเนาะ
เกิดเทาะจะเงาะ
เทาะหนองปลาคูน
มึงจะอ่านไปบนเนี่ยเกิดเทาะจะเงาะ
เทาะหนองปลาคูน ไปเทาะจะเงาะเนาะ หมอลำเทาะหนองปลาคูนเด้อ ไปเทาะจะเงาะเด้อ
หนึ่งไปหนองปลาคูน
เข้าท่า เข้าท่า หมอลำส่วยนี่สุดยอด สุดยอด